ขุนโจรพินอบ นายฮ้อยพิเทา ตอนสิ้นเสือโข่ง คืนนี้พี่พี่นอบก็พักที่นี่ก่อน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว พี่นอบผู้เป็นพี่พยักหน้า ดีเหมือนกันพี่จะได้คุยกับพี่เทาอีกคืน กลางดึกของคืนนั้น ลุงเฮี้ยมก็ตะบึงม้ากลับเข้ามา ไปแล้ว เสือเข้มไปแล้วจริงๆลุงเฮี้ยมผู้มากับพี่นอบรีบส่งเสียงบอก ตั้งแต่เพิ่งมาถึงและยังไม่ลงจากม้าด้วยซ้ำ ทุกคนได้ยินก็โล่งอกโล่งใจไปตามๆกัน เช้ามาหลังจากกินอาหารเช้ากันจนเสร็จ กลุ่มของพี่นอบก็แยกตัวออกเดินทางไปอีกทาง ขอให้พี่เทาน้องพี่โชคดี ขอให้พี่โชคดีและปลอดภัยหวังว่าเราจะได้พบกันอีก ก่อนออกเดินทาง พี่เทารีบควบม้า ไปขุดเอาเงินที่ฝังไว้มา หลังจากนั้นกลุ่มขบวนคาราวานนายฮ้อยพี่เทามุ่งหน้าถึงหมู่บ้านป่า ตอนเพลของวันนั้น ชาวบ้านหมู่บ้านแห่งนี้ให้การต้อนรับ กลุ่มคาราวานเป็นอย่างดี แต่ครั้งนี้พวกกลุ่มขบวนนายฮ้อย มุ่งหน้าไปที่บ้านพ่อหมอชาดา มาหาพ่อหมอหรือเจ้านายฮ้อย เสียงชายวัยรุ่นหนึ่งคนรีบวิ่งมาสอบถาม พร้อมให้การต้อนรับ เชิญนั่งก่อนนะจ๊ะ พ่อหมอนั่งสมาธิอยู่บนบ้านเดี๋ยวฉันไปตามมาให้ ยังไม่ทันที่ชายหนุ่มชื่อกบจะเดินถึงบันได เสียงประตูบ้านก็เปิดออก พ่อหมอชาดาเดินออกมายืนอยู่ชานบ้านแล้วเพ่งมองดูผู้ที่มาเยือน อ้าวนายฮ้อยอ้ายนายฮ้อยพี่เทา ยินดี ยินดีต้อนรับ พูดจบพ่อหมอก็เดินลงบันไดมาหาผู้ที่มาเยือน ที่ยืนอยู่หน้าบ้านยังไม่ทันจะหย่อนก้นลงนั่งด้วยซ้ำ พ่อหมอก็เปิดประตูออกมาทักทายแล้วเดินลงบันไดมาซะก่อน เป็นยังไงขายควายกันได้แล้วหรือ เจ้าบ้านเอ่ยถาม ขายได้แล้วขากลับก็รีบมาหมู่บ้านนี้เลยพ่อหมอ นายฮ้อยพี่เทาพูด เก่งจริงๆนายฮ้อยขบวนนี้ อ้าวเชิญนั่งกันก่อน คือที่มากันในวันนี้ก็ไม่ได้มารบกวนอะไร อยากจะสอบถามว่าหนูกรองแก้วเป็นยังไงบ้าง เพราะพ่อตายต้องอยู่คนเดียว พี่เทาหลานฉันเป็นห่วงจ้าพ่อหมอ นายฮ้อยอ้ายรีบพูดตัดบทขึ้น อ๋อ <laughs> พ่อหมอชาดาหัวเราะเหมือนกำลังพอใจ คือตอนนี้หนูกรองแก้วอยู่บ้านป้าดากับลุงขาม ป้าดาสงสารกรองแก้วเพราะอยู่คนเดียว และป้าดาก็ไม่มีลูกเลยขอหนูกรองแก้วไปอยู่ด้วย รับเป็นลูกบุญธรรมซะเลย หลังจากพ่อหมอชาดาพูดจบ พี่เทาก็พูดขึ้น ฉันอยากพบกรองแก้วจ้าพ่อหมอ อ๋อ งั้นทุกคนนั่งกินอาหารเที่ยงกันที่นี่ก่อน กินอิ่มแล้วข้าจะพาไปบ้านป้าดากับลุงขามเอง ไอ้กบวิ่งไปบอกบ้านป้าหนูนะ ว่าในห้อยอ้ายกับในห้อยพี่เทามาเยี่ยม ฝากป้าหนูทำอาหารมารับแขกด้วย ได้จ้ะพ่อหมอ เสียงเด็กหนุ่มตอบรับแล้วรีบวิ่งออกไปทันที เมื่อกินอาหารกลางวันกันจนอิ่ม พ่อหมอชาดาก็พูดขึ้น หนูกรองแก้วเป็นคนดี ยังไม่มีตำหนิใดๆ ข้าพ่อหมอชาดารับรองได้ อายุนางหนูมันก็สิบเจ็ดพอดี ข้าว่ามันควรแก่เวลาแล้วแหละ ที่หนูกรองแก้วจะออกเรือนสักที พ่อหมอชาดาเอ่ยพูด ทั้งๆที่ยังไม่มีใครเอ่ยทาบทามออกมาเลย ด้วยเพราะอาบน้ำร้อนมาก่อน พ่อหมอชาดาจึงรีบพูดเข้าเรื่องก่อนเลย พี่เทายิ้มกว้าง พร้อมเขินหน้าแดง หากฉันอยากจะขอกรองแก้วเลยวันนี้ จะผิดประเพณีอะไรของหมู่บ้านป่าหรือเปล่าพ่อหมอ เพราะด้วยระยะทางที่ไกล และค่อนข้างเสี่ยงอันตรายระหว่างทางด้วย พี่เทาเอ่ยพูดก่อน ทางทางที่ลุงอายน่าจะเป็นคนพูดทาบทามให้ แม่ไอ้หลานคนนี้ สิ้นเสียงนายฮ้อยอ้าย เสียงหัวเราะอย่างมีความสุขของทุกคนก็ดังขึ้นทั่วบ้าน พ่อหมอชาดา ข้าเข้าใจ นมไม่ก็อย่างนี้แหละ นายฮ้อยอ้ายก็เป็นไม่ใช่หรือตอนหนุ่มๆ <laughs> หรือจะปฏิเสธล่ะ พ่อหมอชาดาพูดพร้อมทั้งหัวเราะออกมา แล้วพูดขึ้นว่า ไม่ผิดกฎอันใดดอก ขึ้นอยู่กับฝ่ายหญิง หากกรองแก้วตกลงฉันก็ยกให้ แต่ต้องรอถามพ่อแม่บุญธรรมของฝ่ายหญิงก่อน ปะ รีบไปบ้านป้าดากันเถอะ ดูท่าทางคนเดินทางไกลอยากจะรีบเดินทางกลับ เพื่อไปหาครอบครัวกันแล้ว พ่อหมอชาดาพูด พร้อมทั้งลุกขึ้นเดินนำหน้าในหอยอ้ายและในหอยพี่เทา เพื่อมุ่งหน้าไปบ้านป้าดา ที่เหลือก็รออยู่ตรงนี้ก่อน รอฟังข่าวดีกันได้ เสียงพ่อหมอชาดาพูดทิ้งท้าย ก่อนจะเดินนำหน้าทั้งสองออกไป เมื่อไปถึงบ้านป้าดา ก็เห็นว่าป้าดากับกรองแก้วและลุงขามเตรียมน้ำฝนเย็นๆไว้ต้อนรับกันแล้ว เพราะไอ้กบได้วิ่งมาบอกก่อนล่วงหน้า เพื่อให้เตรียมตัวไว้ก่อน แล้วเมื่อทุกคนกล่าวทักทายกันเสร็จเรียบร้อย พ่อหมอชาดาจึงเข้าเรื่อง นางหนูกรองแก้ว นายฮ้อยพิเทาเขามีใจให้ อยากจะขอเลี้ยงดู และขอหนูกรองแก้วไปอยู่ที่บ้านโนนจำปาที่สุรินทร์ แม่หนูจะมีใจและจะตอบตกลงไหม หญิงสาวนั่งก้มหน้าพร้อมยิ้มหน้าแดง ยังไม่ตอบอะไร เพียงแต่เงยหน้าขึ้นมามองป้าดา ผู้ซึ่งเปรียบเสมือนแม่บุญธรรม แต่ป้าดามองหน้าพ่อหมอชาดา พ่อหมอจึงเอ่ยถามขึ้น แล้วเองจะว่ายังไงนางดา เองล่ะ พ่อขาม นางดาจึงเอ่ยขึ้น แม่กรองแก้วก็มีใจ แต่มันเร็วไปหน่อย ยังไม่ได้เตรียมใจเอาไว้เลยพ่อหมอ แม่กรองแก้วบอกฉันแล้วล่ะ พี่เถานั่งก้มหน้า จากที่หน้าบานๆก่อนหน้านั้น แต่สำหรับฉันแล้วก็เห็นด้วยกับนายฮ้อยพี่เทา ครั้นจะให้เดินทางมาขออีกรอบ ก็เห็นแก่ความไกล ก็เลยคิดว่าจะยกให้พ่อพี่เทาวันนี้เลย ป้าดาพูด กรองแก้วเบิกตากว้าง ด้วยเพราะไม่คิดว่า ป้าดาจะยกให้เร็วขนาดนี้ ดีซะอีกหนูกรองแก้วจะได้มีคนปลอบใจ พ่อหมอชาดา ออกตัวมาขอให้ขนาดนี้แล้ว พ่อหมอต้องมั่นใจแล้วแหละ ว่าพี่เทาเป็นคนดี ไว้ใจที่จะฝากหนูกรองแก้วไว้ได้ นายขาม ผู้เป็นพ่อบุญธรรมพูด ใช่ ฉันเห็นด้วย สินสอดไม่ต้องหรอก ด้วยเพราะคนที่ควรจะรับสินสอดนั้นควรจะเป็นพ่อคำของกรองแก้ว แต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้ว ฉันและพี่ขามยกให้ไม่ติดขัดอะไร ดีใจกับหนูกรองแก้วซะอีกจ้ะ เสียงป้าดาที่น้ำเสียงแสดงออกถึงความดีใจจริงๆ ป้าดาจ๊ะ ฉันตื่นเต้นเตรียมใจไม่ทันเลย กรองแก้วพูดพร้อมเขย่าแขนป้าดา พรหมลิขิตแล้วแหละหนูกรองแก้ว นี่แหละที่คนแก่คนเฒ่าเคยบอกว่า คู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกัน ของอย่างนี้บทจะมาก็มาแบบไม่ทันตั้งตัว หรือเรียกว่าเมื่อถึงเวลาแล้วนั่นเอง ถ้ามันจะไม่ใช่เฝ้ารอยาวนานเท่าไรก็ไม่มา ฟ้าขีดลิขิตเอาไว้แล้วแหละหนูกรองแก้ว เสียงป้าดาเอ่ยขึ้น ด้วยท่าทีเอ็นดูหญิงสาวเป็นที่สุด กรองแก้วนั้นก็มีใจให้นายฮ้อยพิเทาอยู่แล้ว และเธอเองก็ว้าเหวขาดเสาหลักไป จึงตัดสินใจเดินทางไปอยู่กินกับพี่เทาในวันนั้นเลย และด้วยเพราะผู้ใหญ่เห็นชอบกันแล้ว ไม่ได้ติดขัดอะไร บ่ายของวันนั้น พี่เทาและกรองแก้วก็ไปไหว้ที่หลุมศพนายคำ เพื่อไปบอกกล่าวดวงวิญญาณของนายคำ พร้อมบอกกล่าววิญญาณแม่ที่เผาศพไปเป็นปีแล้ว ก่อนออกเดินทางไปพร้อมกับขบวนของนายฮ้อยพี่เทา และในบ่ายของวันนั้น ทางฝั่งของพี่นอบและเสือเหี้ยม กำลังควบม้ามุ่งหน้าไปที่สระบุรี เพราะเสือโคร่งรออยู่ที่นั่น ระหว่างทางแถวบริเวณป่าดงพญาไฟเขตมวกเหล็ก แดดที่ร้อนระอุในตอนบ่าย อยู่ๆท้องฟ้ากลับเปลี่ยนสีกระทันหัน ลมพายุพัดแรง ราวกับฝนห่าใหญ่กำลังจะมา ม้าส่งเสียงร้องแตกตื่น และม้าไม่สามารถวิ่งต่อไปได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นลุงเฮียม เสียงพี่นอบตะโกนออกไป ท่ามกลางลมพัดแรง หวังให้ผู้ที่ควบม้าอยู่ข้างๆได้ยิน เราโดนดักเล่นงานซะแล้วพี่นอบ เสือเหี้ยมพูดพร้อมบังคับม้า ให้เข้ามาใกล้ม้าของพี่นอบที่กำลังหยุดอยู่ เพราะไม่สามารถต้านแรงลมเพื่อจะเดินหน้าต่อไปได้ พี่นอบได้ยินประโยคนั้นของลุงเหี้ยม เขาก็พร้อมสู้ พี่นอบดึงปืนออกมาจากเอว เขาพึมพำบทสวดบทหนึ่งออกมาด้วยความเร็ว และเปี่ยมด้วยสมาธิ เป่าลมลงไปที่ปืนจนรู้สึกว่าปืนที่ถืออยู่ร้อนขึ้นมา พี่เทาเหนี่ยวไกออกไปทางลมพายุที่พัดมา ทันใดนั้น พายุค่อยๆสงบลง เหลือเพียงสายลมเบาๆ และความมืดก็ค่อยๆจางจนมองเห็นทางข้างหน้า เสียงควบม้าหลายตัวดังเข้ามาใกล้ ภาพที่เห็นคือ คนหลายคนกำลังควบม้าเข้ามา เสียงปืนจากกระสุนเสือเหี้ยมดังออกไป เมื่อมองเห็นใบหน้าผู้ที่ควบม้าเข้ามา ไม่ใช่ฝ่ายของตน แต่คนที่ควบม้าอยู่หน้าสุด กลับใช้มือปัดลูกกระสุนออกไปข้างทาง ราวกับว่ามันเป็นมายากล เสียงกระสุนอาคมของพี่นอบดังออกไปอีกนัด แต่กระสุนก็โดนปัดลงข้างทางอีกเหมือนเดิม ทั้งสองเสือเหี้ยมเสือนอบ ทำหน้าเหลอหลา เพราะพวกเขารู้ตัวแล้วว่ากำลังสู้กับคนที่มีอาคมเหนือกว่า แล้วม้ามากกว่าสิบตัวก็หยุดลงต่อหน้าทั้งสอง นี่ใช่ไหมไอ้คนที่จับงูข้างหาง เสียงผู้ที่มีอำนาจเหนือสุดในกลุ่มพูด ใช่แล้วพี่เย็น ทั้งสองมองหน้าผู้ตอบ ก็จำได้ว่าคือเสือเข้ม และมองหน้าผู้ที่อยู่หน้าขบวน ที่เสือเข้มเรียกว่าพี่เย็น ทั้งสองก็ตัวชาวาบ เพราะนั่นคือเสือเย็น ที่พวกเขาเคยเห็นที่ร้านเหล้าในโรงเตี๊ยม คือเสือด้วยกัน ต่างก็เกรงกลัว เสือเหี้ยมรีบกระซิบบอกพี่นอบขณะอยู่บนหลังม้า เราสู้ไม่ได้หรอกหนีกันเถอะ ทั้งสองร่ายมนต์กำบังตา ควันสีเทาพวยพุ่งปิดบังเส้นทางจนมืดมน แล้วควบม้าเข้าป่าไป แต่เมื่อเสียงปืนจากทางด้านหลังดังขึ้นหนึ่งนัด ทั้งสองก็เห็นว่าม้านับสิบตัวไล่หลังมา พี่เทาและเสือเหี้ยมหนีตายเข้าไปในป่า แต่ทันใดนั้น กลุ่มที่ตามไล่ล่าทั้งสองมาติดๆก็ได้หยุดชะงักลง พร้อมเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด มีคนสองกลุ่มกำลังยิงต่อสู้กัน เสียงปืนหลายนัดดังสนั่นลั่นไพรก้องกังวาน ทั้งสองหยุดม้าลง หันไปมอง ก็เห็นว่าผู้ที่มาทีหลัง และกำลังมาช่วยก็คือกลุ่มเสือโคร่ง ทั้งสองรีบควบม้าเพื่อไปสมทบกับกลุ่มเสือโคร่ง ข้ามาเจรจา โปรดหยุดการยิงต่อสู้เถิด เสียงเสือโคร่งตะโกนออกมา และเหมือนฝ่ายเสือโคร่งยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ และฝั่งเสือเย็นก็เช่นกัน ทั้งๆที่เสียงปืนหลายนัด ดังก้องกังวานไพร สิ้นเสียงเสือโคร่ง เสือเย็นได้สั่งลูกน้องหยุดยิงต่อสู้ สถานการณ์เงียบกริบ ว่ามา เสียงเสือเย็นพูดขึ้นเหมือนให้โอกาส ข้ามาขอโทษพี่เย็น วันนี้เป็นบุญตาของข้าเสือกระจอกที่ได้เห็นใบหน้า และฝีมือของเสือเย็น ผู้ซึ่งโด่งดังและน่าเกรงขามที่สุด โปรดให้อภัยลูกน้องของข้า ที่ไม่รู้อิโนอิเนไปเหยียบหางเสือเขา จะให้ข้าขอขมายังไงก็ยอม สิ้นคำพูดของเสือโคร่ง เสือเย็นก็หัวเราะออกมาเสียงดังลั่น พวกแกรู้ไหม คนที่กระตุกหนวดข้าไม่มีทางที่จะรอดไปได้ ทันใดนั้น ลมพายุสีดำก็พัดจากทางด้านเสือโคร่งมาบดบังข้างหน้าสามชั้น เสือโคร่งตะโกนเสียงดังลั่น ไอ้พงพาทุกคนหนีไป เสียงเสือโคร่งสั่ง เออ เสียงเสือพงกำลังลังเล ไม่นะพ่อ หากตายก็ต้องตายด้วยกัน พี่นอบตะโกนดังลั่น ข้าอายุมากแล้วไอ้พง ได้ยินที่ข้าสั่งไหม อย่าให้ข้าต้องตายเปล่าไป เสียงอันทรงพลังของเสือโคร่งผู้มีอำนาจสูงสุดในกลุ่มเอ่ยขึ้น เสือพงน้ำตาซึม เพราะรู้ว่ายังไงพวกเขาก็สู้เสือเย็นไม่ได้ เสียงปืนหนึ่งนัดดังมาจากฝั่งตรงข้าม สายลมสีดำที่บดบังเอาไว้ก็จางลงไปอีกชั้นหนึ่ง เหลืออีกสองชั้นที่ยังบดบังเอาไว้ พ่อ พ่อต้องหนีไปด้วยกัน เสียงพี่นอบ ถ้าพี่นอบอยากตอบแทนบุญคุณพ่อ จงเอาชีวิตให้รอดปลอดภัยเท่านั้น หากไม่รีบหนีไปพ่อจะไม่ให้อภัย รีบไปก่อนที่พ่อจะเสียสมาธิ สิ้นเสียงเสือโคร่ง เสียงปืนจากฝั่งตรงข้ามดังขึ้นอีกนัด ตอนนี้สายลมสีดำเหลือเพียงสีเทาเข้ม รีบไปกันเร็วเข้า เสียงเสือพงมือขวา เร่งเสียงและตะบึงม้าไป คำพูดของผู้เปรียบเสมือนพ่อ ทำให้พี่นอบคิดอะไรไม่ทัน จึงรีบควบม้าตามหลังทุกคนไป ก่อนที่มนต์กำบังจะสลายหายไปในชั้นสุดท้าย เสือโคร่งรีบลงมาจากม้านำควายธนูออกมาจากย่าม วางลงแล้วบริกรรมคาถา ทันทีที่เสียงปืนดังขึ้นเป็นครั้งที่สาม อากาศก็กลับมาเป็นปกติ พร้อมกับควายธนูส่งเสียงคำรามดังลั่น ไปลูกพ่อ ไปถ่วงเวลาพวกมันเอาไว้ ทันใดนั้น ควายธนูของเสือโคร่งวิ่งเข้าหากลุ่มเสือเย็นไม่ได้ ควายธนูกระเด็นออกมา เหมือนกับมันวิ่งชนกับอะไรบางอย่างเข้าอย่างจัง ทั้งๆที่มองแล้วไม่มีอะไร นั่นเป็นเพราะอาคมของเสือเย็นนั่นเอง เสือเย็นปล่อยวัวธนูออกมา ขนาดของวัวธนูของเสือเย็นมีขนาดใหญ่โตและแข็งแรงกว่าควายธนูของเสือโคร่งอีกเท่าตัว เพราะมันหมายถึงอาคมที่เข้มขลังกว่า เสือโคร่งรู้ว่าตนไม่รอดแน่ในวันนี้ หากจะสิ้นเสือโคร่งไปจากโลกนี้ เขาหวังให้ลูกน้องของเขาทุกคนรอดปลอดภัย โดยเฉพาะพี่นอบ ผู้เปรียบเสมือนลูกชาย ซึ่งเสือโคร่งไม่เคยมีลูกมาก่อน เมื่อรู้สึกเอ็นดูพี่นอบเหมือนลูกแท้ๆ และเมื่อได้อยู่ร่วมกันในเวลาหนึ่ง เสือโคร่งก็อยากปกป้องพี่นอบ ราวกับเขาคือลูกชายแท้ๆ ด้วยเพราะรู้ว่าอาชีพโจร เป็นอาชีพที่เสี่ยง และตนอยู่มาได้จนห้าสิบกว่าๆ ก็ถือว่าอยู่มาได้นานเกินคาดแล้ว หากไม่ตายในวันนี้ วันข้างหน้าก็ต้องตายด้วยกระสุนอาคมอยู่ดี เสือโคร่งกำลังเสียพลังจิต และกำลังอ่อนแอ เพราะควายธนูของเขา ถูกวัวธนูของเสือเย็นขวิดจนเลือดสาด เลขอักขระยันต์ที่มีอยู่เต็มตัวควายธนู ค่อยๆจางหายไป พร้อมกับควายธนูหมดเรี่ยวแรง ล้มลงไปนอนแน่นิ่ง ทันใดนั้น เลือดจากภายในกายเสือโคร่งทะลักออกมากองเต็มผืนดินผืนหญ้าด้านหน้า กองขนาดใหญ่ เสือโคร่งหายใจรวยริน แต่ยังอยู่ในท่านั่งขัดสมาธิและพนมมืออยู่ เสือเย็นเดินเข้ามาหาพร้อมพูดว่า ชีวิตและเลือดในตัวแกที่ไหลทะลักออกมา มันทำให้ข้าหายแค้นแล้ว ข้าเสือเย็นจะไม่ตามล่าลูกน้องของแก เพราะเห็นแก่ที่แกยอมแลกชีวิตให้ เสือโคร่งได้ยินแค่นั้น ทุกอย่างก็ค่อยๆมืดลง และเขาก็หลับไป พี่นอบเป็นห่วงเสือโคร่งมาก จึงตัดสินใจกลับออกมา อย่างน้อยๆมาทันดูใจก็ยังดี ทุกคนเมื่อเห็นพี่นอบกลับออกมา ก็เลยตัดสินใจตามมาด้วย เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ ทุกอย่างก็เงียบสนิท พี่นอบและทุกคนลงจากหลังม้า เพราะรู้ว่าเหตุการณ์สงบลงแล้ว เมื่อเดินเข้ามาใกล้ พี่นอบและทุกคนก็เห็นกองเลือด ที่ส่งกลิ่นคาวคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ และเห็นร่างของจอมขมังเวทที่ชื่อว่าเสือโคร่ง นอนจมอยู่กับกองเลือดสีดำ มือทั้งสองข้างของเสือโคร่งยังคงพนมอยู่ พ่อ พ่อโคง เสียงพี่นอบเอ่ยเรียกร่างที่นอนแน่นิ่ง แล้วค่อยๆดึงร่างที่แน่นิ่งนั้นมากอดไว้ในอ้อมอก น้ำตาลูกผู้ชายไหลรินออกมากระทบใบหน้าเสือโคร่ง รอยยิ้มอันน้อยนิดของเสือโคร่งปรากฏขึ้น พ่อ พี่นอบ พี่นอบลูกพ่อ จงออกไปจากซุ้มโจรของเราได้แล้ว พ่ออนุ เสือโคร่งพูดตะกุกตะกักอย่างยากลำบากออกมาได้เพียงแค่นั้น ชีพจรของเสือโคร่งก็ไม่ทำงานอีกต่อไป เสียงร่ำไห้ปานใจจะขาดของพี่นอบและกลุ่มเสือที่เหลือ ต่างก็ร้องไห้เสียใจกับการสูญเสียในครั้งนี้ ลูกน้องทั้งสิบเอ็ดคนของเสือโคร่งได้จัดการฝังศพ และฝังบริเวณที่เสือโคร่งตาย เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแก่กลุ่มเสือโคร่งทุกคน ให้ลำลึกถึงการจากไปอย่างกล้าหาญและเสียสละของเสือโคร่ง พี่โคงรู้ข่าวพี่นอบจากกุมารที่เลี้ยงไว้ ว่าเสือเย็นจะตามล้างแค้นให้ลูกน้อง เช้าตรู่พี่โคงรีบพาพวกข้าไปที่คอกม้าที่สระบุรี มีม้าดีอยู่สามตัวพี่โคงรีบซื้อมาจนหมดคอก ขาดอีกหนึ่งตัว บังเอิญไปเจอชาวบ้านผูกม้าไว้ที่สวนของเขาเอง เสือโคงจึงสั่งไอ้ชาญไปขโมยม้า และม้าก็เพิ่มมาอีกหนึ่งรวมเป็นสี่ตัว คนทั้งแปดขี่ม้าสี่ตัว พี่โคงและข้าที่มีม้าอยู่แล้ว จึงรีบตะบึงม้ามาช่วยเองพี่นอบ พี่โคงไม่เคยมีลูก ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมาเป็นโจร พี่โคงเคยมีเมีย และเมียท้องอ่อนๆ แต่โดนโจรฉุดไป เพราะไม่รู้ว่าเมียพี่โคงท้องอยู่ และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พี่โคงก็เที่ยวออกตามหาเมียไปทั่วสารทิศ โดยมีข้าช่วยออกตามหา ก็ไม่เจอ ไม่รู้เป็นตายไร้ดียังไง พี่โคงแกช้ำใจตามหาลูกเมียเกือบปีไม่เจอ จนไม่มีเงินเหลือ จึงแอบไปปล้นชาวบ้านที่เดินทางไกลที่มีจำนวนน้อยคน เมื่อได้เงินมาจำนวนหนึ่ง พี่โคงกับข้าจึงออกเดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่ง เพื่อเป็นเด็กวัด เพราะไม่ได้ทำอาชีพอันใดเลย พี่คงค่อยๆเปลี่ยนวัดไปเรื่อยๆ ตามเส้นทางที่พอจะรู้ ว่ามีวัดอยู่ที่ใดบ้าง เพียงเพราะตามหาเมียและลูก เมื่อสืบรู้ว่าลูกเมียของแกโดนฆ่าตายไปนานหลายเดือนแล้ว พี่คงจึงตัดสินใจบวช ซึ่งมีข้าเป็นเด็กวัด เพราะข้าก็ไม่มีพ่อแม่ พี่คงก็เป็นเหมือนพี่ชาย จึงติดตามพี่คงไปทุกที และวิชาอาคมพี่โขงนั้น ก็ได้ศึกษาร่ำเรียนมาจากเจ้าอาวาส จนพี่โขงเป็นพระที่มีวิชาอาคมเข้มขลัง และเมื่อสิ้นเจ้าอาวาส ก็มีการแต่งตั้งพี่โขงให้เป็นเจ้าอาวาสแทน แต่พี่โขงก็จำต้องสึกออกมาเสียก่อน เพราะข้าไม่อยากอยู่วัดนั้นอีกต่อไป ข้าไปมีเรื่องกับลูกน้องเสือใบ เสือใบและลูกน้องตามเอาเรื่องข้า พี่โขงพาข้าหนีมาได้ พวกเราหนีกระเสือกกระสนกันเข้ามาอยู่ในป่า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนข้าต้องผันตัวมาเป็นโจรพร้อมกับพี่โขง ด้วยเหตุนี้ข้าจึงไม่ไปไหนอยู่กับพี่โขงมาโดยตลอด จนกระทั่งค่อยๆมีลูกน้องทยอยกันเข้ามาอยู่ในซุ้มโจร ทุกคนที่มาอยู่กับพี่โขง บางก็หนีตำรวจมา บางก็หนีออกมาจากบ้าน บางพี่โขงก็ไปช่วยด้วยความบังเอิญจากการโดนไล่ล่าตามข้า เป็นโจรมาเกือบยี่สิบปีก็มาเจอพี่นอบ พี่โขงแกรักพี่นอบเหมือนลูกแท้ๆ เมื่อรับเป็นลูกแล้วพี่โขงจึงขอปกป้องลูกให้ถึงที่สุด เพราะสามสิบปีก่อน แกปกป้องลูกเมียไว้ไม่ได้ การตายครั้งนี้ของพี่โขง พี่โขงคงไม่เสียใจเลย เพราะเองรอดชีวิตมาได้พี่นอบ เสือพงร่ายยาว เล่าเรื่องราวของเสือโคงให้พี่นอบฟัง